ตัวแทนผู้สูงอายุได้รดน้ำขอพรจากคุณพ่อแล้วนะครับ ลูกหลานของเราก็ตามต่อได้เลยนะครับรดน้ำพระสงฆ์เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ผู้สูงอายุเลยนะครับ
ปรบมือตามจังหวะเลยครับ เหมือนกับเล่นสงกรานต์หน่อย วันนี้ใครใส่สีแดงกับสีเหลืองมากลับไปเปลี่ยนเลยนะครับ
ครับวันนี้เป็นวันดีนะครับวันสงกรานต์วันปีใหม่ของชาวไทยแล้วนะครับเป็นประเพณีที่เราถือกันมานมนานหลายร้อยปีนะครับ เรามาถึง100 ปีใช่ไหม <laughs> ครับ ก็วันนี้ ก็พี่น้องได้ฟังผู้แทนทั้งเยาวชนทั้งผู้สูงอายุแล้วก็อ่านพระคัมภีร์แล้วนะครับพระคัมภีร์ก็ให้เกียรติผู้สูงอายุนะครับ เป็นผู้สูงอายุที่มีเกียรติที่น่าเคารพนับถือ แล้วก็เป็น แบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานนะครับ ก็โอกาสนี้พ่ออวยพรนะ